ในวันนี้ผมบุกมาที่งาน TGS เพื่อศึกโชว์แมตช์สุดเดือดในเกม Mecha Break และผมเนี่ยได้เป็นหัวหน้าทีมฝั่งแดงนะครับ บอกเลยว่าไฟลุกตั้งแต่ยังไม่ขึ้นสนามอะรอบนี้ผมเจอกับทีมของใจร้าวนะครับ ชื่อนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะสำหรับคนคนนี้ เปิดเกมมาเนี่ยก็บุกใส่กันไม่ยั้ง ยิงกันแบบหุ่นชนหุ่น ดวลกันกลางสนามแบบเดือดสุดๆ ผมเนี่ยพยายามยันสุดแรงแล้วยิงสวน ยิงหนี ยิงทุกทางที่ขยับได้แล้ว แต่สุดท้ายอะเราก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับผมไว้เจอกันรอบหน้าใหม่นะใจร้าวรอบนี้ยกให้ก่อน แต่รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาจริงแน่ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มางาน Thailand Game Show บอกเลยว่าพลาดของจริงนะครับ ที่บูธ Mecha Break เนี่ยเขามีให้ทดลองเล่นเกมกันด้วยนะครับ ใครที่อยากลองบังคับหุ่นขนาดมหึมายิงกันสะใจแบบนี้เนี่ยต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับ และของแจกในบูธเนี่ยก็เยอะสุดๆเลยทั้งของพรีเมียมสุดเท่ figure น่าสะสมเพียบ มีตู้โชว์หุ่นสวยๆ ที่แฟนหุ่นยนต์ต้องชอบอีกแน่นอนนะฮะ แถมยังมีสาวๆคอสเพลย์สุดน่ารักเดินอยู่รอบๆบูธอีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดๆ แล้วที่พีคที่สุดนะครับก็คือมีหุ่นยนต์ตัวเบ้อเริ่มนะฮะยืนอยู่กลางบูธเลย โคตรเท่ถ่ายรูปออกมาคืออลังการงานสร้างสุดๆ แมตช์นี้เนี่ยอาจจะพลาดไปนิดนะครับแต่ไฟในใจผมยังไม่มอดนะ ไว้มีโอกาสแก้มือนะเจอกันใหม่แน่ใจร้าวมาเซอร์ทีมแดงขอยกมือสัญญารอบหน้าเราเอาคืนแน่และ